สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็มากินยำวุ้นเส้นกันค่ะพี่น้องค่ะกินยำวุ้นเส้นแล้วก็สิเว้าประวัติศาสตร์กินเรื่องสามก๊กไปนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิเสนอตอนเว้าตอนที่แบบว่า โจโฉรบกับอ้วนเสี้ยวนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก่อนรบเนี่ยก็จะเว้าถึงไอ้ซุนเซ็กนำเด้อค่ะเด้อมันจะได้เข้าใจนะพี่น้องคะต่อจากมื้อก่อนมื้อวานนี่ยายกิตลงคลิปเด้อค่ะเด้อคลิปสุดท้ายนะ ต่อจากนั้นมาเนาะค่ะเนาะไอ้เล่าปี่ก็เอาไว้หันสะก้อนค่ะพี่น้องคะตอนนี้สิกล่าวถึงซุนเซ็กเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกินน้ำก่อนค่ะ สิเว้าถึงอันซุนเซ็กที่ตอนน่ะ ออกมาจากอันอ้วนสุดที่แบบว่าเอาตาประทับแผ่นดินน่ะแลกกับทหารน่ะสิมาขอตั้งตัวเป็นของเจ้าของนะคะพี่น้องคะจากนั้นมาเนาะค่ะเนาะจะมาเว้าเดี๋ยวค่อยเว้าแล้วค่อยมากินกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะ ใช่เบื้องก้อนพี่น้องคะยำวุ้นเส้นค่ะเป็นเส้นดีๆพี่น้องคะเส้นยาวๆยำวุ้นเส้นใส่ไอ้ หนวดปลาหมึกเด้อค่ะเด้อพี่น้องหนวดปลาหมึกแล้วก็เป็นไส้กุ้งน้ำ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ล่ะค่ะ หลายอย่างอยู่ กินก่อนเด้อค่ะได้จังสิเว้าเนาะกินก่อน มื้อนี้บ่กินข้าวอีกเด้อค่ะเด้อกินยำวุ้นเส้น ใส่มือค่ะมันจังสิบ่กระเด็นเข้าตาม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 ากินนำกัน ขอไอ้ ปลาหมึกก้อนนี่ล่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บจนปากบ่ออก แซ่บหลายจนปากบ่ออกเด้อพี่น้องค่ะใส่มือเอา แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ <coughs> เห็นแล้ว กับหอม กุ้ง แซ่บพี่น้อง กินก่อนเด้อพี่น้องขา จั่งเว้า หนวดปลาหมึก แซ่บพี่น้อง แซ่บคัก ยกเส้นให้เบิ่ง เป็นเส้นดีๆ พี่น้อง วุ้นเส้นยี่ห้อน่ะ เส้นดีๆ กุ้ง ยายจิตมักเส้นยาวๆ สิเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ตัดน่ะ ยายจิตบ่มักตัด ส่วนตัวมักยาวๆ เลยล่ะ กินผู้เดียวได้จ้ะเด้อ ใส่มือเอา บ่มีผู้ใดมากินนำ <coughs> ก็เลยใส่มือได้ กินผู้เดียวไม่มีปัญหา ใส่มือเอาเลย แซ่บคัก กุ้ง ปลาหมึกใส่แต่หนวดเด้อพี่น้อง แต่หนวดมัน 6 นาทีแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวบอกก่อน กำลังแซ่บ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง เรากินต่อ เอา มาลงมือเว้ากันเลยจ้ะพี่น้องคะ เริ่มต้นเว้ากันเนาะค่ะเนาะ บอกเรื่องใดล่ะมั้งน่ะเอาซุนเซ็กค่ะพี่น้องคะ หลังจากซุนเซ็กที่แบบว่า ได้ทหารจากกันอ้วนสุดนะคะพี่น้องคะตอนอ้วนสุดบ่ให้ตายน่ะที่ได้ทหารออกมาน่ะเอาตาประทับแผ่นดินน่ะที่พ่อซุนเจียนนั่นตายแล้วก็ฝากไว้กับลูกนะ ก็เลยอันบ่อยากเป็นทหารของอ้วนสุดอีกแล้วนะพี่น้องคะก็เลยเอาตาประทับแผ่นดินน่ะ ไปแลกกับทหาร 3,000 นาย บาดนี้ซุนนั่นเอ้ยไอ้ซุนเซกก็เลยได้แบบว่าไงว่าได้มาน่ะได้ทหารมาเนาะค่ะเนาะพอเดินทางมาแม่นบ่พี่น้องขาก็เลยมาพ้อกับไอ้จิวยี่ค่ะพี่น้องขาสี่นะก็เลยว่าจิวยี่ว่าซั่นเอ้าจิวยี่เพื่อนแบบว่าเพิ่นฮู้จักกันนะพี่น้องขาบัดนี้ก็เลย
ไหนมา
ฮู้จักกันก็เลยเชิญกันเข้าไปนั่งแม่นบ่ก็เลยเว้าให้ฟังถามข่าวทุกข์สุขกันนี่ล่ะว่า เป็นจั่งใดได้ยินจิวยี่ถามว่าเป็นจั่งใดได้ยินข่าวเป็นลูกน้องของอ้วนนั่นสุติว่าซั่น ท่านซุนเซกเลยบอกว่าเป็นกะซ้ำนั่นล่ะเจ้านายบ่ดีจิตใจคับแคบก็เลยขอตัวออกมาสิไปอัน หาแม่แล้วก็สิไปสร้างอันนี้เอาเองนะสร้างฐานนะสร้างอันอำนาจเจ้าของเองนะแล้วจิวยี่ก็เลยสงสัยว่าเอ้าอ้วนสุดเป็นคนขี้ระแวงปานนั้นคือจังสิให้ออกมาจังซี่นะ มันก็บ่ให้ออกมาดอกว่าซั่นไอ้ซุนเซ็กท่านซุนเซ็กบอกนะผมเนี่ยเอาตาประทับแผ่นดินน่ะไปแลกกับทหารเขาจังให้ออกมาว่าซั่นเราก็เลยวาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะจิวยี่ก็เลยว่าโอ้ยว่าซั่นบ่เสียดายบ่ตาประทับไอ้ตาประทับแผ่นดินตาประทับแผ่นดินปานนั้นพอเอาเสียสละชีวิตไปเอานี่มาบ่พี่น้องขาซุนเจียนน่ะพอน่ะไปรบให้ซุนอ้วนสุดน่ะเป็นทหารน่ะแม่นบ่ตอนนั้นซุนเซ็กเพิ่นก็อายุประมาณ10 15 16ปีน่ะพี่น้องขานั่นล่ะบาดที่นี่พ่อก็ตายนะ บาดที่นี่ซุนเซ็กก็เลยบอกว่าพอตายซุนเซ็ก ก็เลยเป็นทหารรับใช้ต่อให้อ้วนสุดนั่นล่ะบาดที่นี่ซุนเซ็กก็เลยบอกว่า เฮาเอาทหารไปล่อเอาทหารมันมาซื่อๆถ้าเฮาบ่หยังไปแลกเอาเฮาสิบ่ได้ทหารมาเฮาสิบ่ได้แบบว่ามากู้ชาติมาซอยพ่อมาซอยแม่ได้จังซี่นะซี้ล่ะก็แบบว่าหาวิธีออกมาเนาะมาที่นี่อ้วนน่ะสุดเพิ่นก็ขี้ละโมบโลภมากกันล่ะเพิ่นก็คิดว่าเอาอันตาประทับแผ่นดินไว้แล้วแล้วพอเขายืมทหารไปเสร็จแล้วเขาก็สิเอามาคืนจังซี่นะแต่ว่าซุนเสกบ่คืนทหารให้แบบแต่ในใจเราสิเอาไปเลยนะพอได้เราได้มีอำนาจหลายๆแล้วเราจังเอาเสียทหารไปตีเอาตาประทับแผ่นดินคืนนะประมาณนั้นล่ะบัดทีนี้ พอผ่านเมืองของเล่าเปียวแม่นบ่ที่เล่าเปียวที่คนที่ฆ่าพ่อซุนเซ็กนั่นล่ะพี่น้องคะบัดทีนี้พอผ่านเมืองนี้แม่นบ่บัดทีนี้ก็อยากตีน่ะอยากตีเอาทหารเมืองนี้พร้อมแม่นบ่แต่ว่า ทหารเมืองนี้สิมีขุนพลผู้หนึ่งเป็นขุนพลรับจ้างซื่อน่ะพี่น้องคะแต่ว่า เก่งนั่นน่ะบัดทีนี้อันก็เลยอยากได้ซุนเซ็กก็เลยอยากมาเป็นทหารของเจ้าของนะบัดทีนี้ก็ให้ ไปจับเป็นล่ะให้สู้กันแบบว่าสู้กันแบบว่าเว้าด้วยว่าสู้กันนั่นล่ะสู้กันจนว่าชนะจนว่าไอ้ซุนเซ็กชนะแม่นบ่ก็เลยจับมาเป็นไอ้พวกไทเจ้าของสินะเพิ่นก็ดีใจว่ามาพ้อนายดีแม่นบ่เพราะซุนเซ็กเพิ่นนั่นจับมาไว้แล้วแม่นบ่บัดทีนี้ทหารคนเนี่ยค่ะพี่น้องคะก็เลยขอให้ไปค่ายของอันเล่าเปียวไปซะก่อนไปเอาทหารออกมานะเพราะทหารแตกพ่ายแม่นบ่ก็แบบว่า ซุนเซ็กก็เลยแบบว่า สิมาไว้ใจเราบ่ให้เราไปนะเราก็สิให้เราสิสาบานว่าสิกลับมานะแต่ที่ปรึกษาบอกว่าบ่ให้ไปดอกเดี๋ยวเขาไปแล้วสิบ่กลับมาว่าซั่นแต่ว่าซุนกวนก็เลยบอกว่า มั่นใจไว้ใจนะพี่น้องค่ะซุนกวนบอกว่าบ่ซุนกวนบ่ผิดซุนเซ็กค่ะพี่น้องค่ะ มาซุนเซ็กก็เลยบอกว่ามั่นใจถ้าใส่ผู้ถ้าเฮาสิใส่คนเฮาก็ต้องเชื่อใจเขาถ้าเฮาบ่เชื่อใจเขาเฮาก็บ่ต้องใส่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะเลยปล่อยไปแล้วนัดกันว่าตอนเที่ยงตรงสิกลับมาว่าซั่นทหารผู้นี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้พอประมาณเที่ยงตรงเป๊ะแล้วก็พาทหารมาพอดีนะพี่น้องแล้วก็เลยได้เป็น3คนมีกิวยี่ครับอัน ซุนเซ็กแล้วก็มีทหารคนนี้ล่ะ3คนนี่ล่ะสิกู้อันเนี่ยกู้อัน ของเป็นทหารแบบว่าเป็นเขาเนี่ยล่ะ เก่งนั่นน่ะในพวกงอกกกน่ะพี่น้องคะแล้วบัดนี้ก็ผ่านไปหลายปีเติบเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะบัดนี้ว่าถึงว่าผ่านไปหลายปีเติบเนาะบัดทีนี้ซุนเซ็กเพิ่นก็มีอำนาจ แม้ว่าเพิ่นก็เก่งเพิ่นมีอำนาจเพิ่นตีเมืองแถวนั้นได้บักหลายแม่นบ่พี่น้องคะได้หลายเติบพู้นล่ะบัดทีนี้พอเพิ่นมีอำนาจเสร็จแล้วแม่นบ่เพิ่นก็มักใหญ่ไฟสูงแล้วพี่น้องคะเพิ่นลืมน่ะเพิ่นก็อยากไปเป็นฮ่องเต้เองแม่นบ่พี่น้องบัดทีนี้ ทางโจโฉแม่นบ่ต่อบ่พอทหารเพิ่นเนี่ยกองทัพเพิ่นใหญ่แล้วนะหลายแสนแล้ววันเถาะบัดนี้พอโจโฉเพิ่นก็ฮู้แม่นบ่กองทัพทหารโจโฉตอนนั้นก็บ่หลายวันเถาะก็อยากมาเป็นมิตรไมตรีของกัน กับซุนเซ็กวันเถาะเพราะว่าสิไปตีกับอ้วน สิไปตีกับอ้วนนั่น อ้วนเสี้ยวบัดนี้เนี่ยพี่น้องคะ สิไปตีกับอ้วนเสี้ยวแม่นบ่ ถึงว่าอ้วนสุดนี่ตายไปแล้วเด้อ บัดนี้เนี่ย พูดถึงว่าลาวตายไปแล้วล่ะ บ่ต้องบ่กล่าวถึงลาวเนาะ อันอ้วนสุดนั่นน่ะ ที่ไป ที่อ้วน ที่อันซุนเซ็กออกมานั่นน่ะ บัดทีนี้อ้วนเสี้ยวนี่เป็นอ้ายบัดนี้ บัดทีนี้ก็เลยโจโฉก็สิไปสู้กับอันอ้วนเสี้ยวแม่นบ่ บัดทีนี้ก็เลยย้านอัน สมมุติว่าไปสู้แม่นบ่ ก็ย้านซุนเซ็กเนี่ยไปตีถนาบหลังเจ้าของเอาเมืองแม่นบ่ เพราะตอนนั้น ตอนนี้คือว่าซุนเซ็กลาวเก่งแล้วนะ ก็เลยแบบว่าส่งลูกสาวมาเจรจาให้เป็นดองกันน่ะนะ นั่นล่ะ แต่ว่าซุนเซ็กก็บ่เอาค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็บ่สู้นะ ก็สิสู้แล้วเถาะ ซุนเซ็กก็เลยว่าสิไปสู้กับอันอ้วน สิไปสู้กับโจโฉว่าเถาะพี่น้องคะ อันบัดทีนี้สิไปสู้กับโจโฉแม่นบ่ แล้วบัดทีนี้ก็กำลังแบบว่าบ่รับไมตรีน่ะ เพราะว่าเจ้าของเก่งแล้วแม่นบ่ พอโจโฉตอนนี้คือว่าต้องเป็นฝ่ายนี้มันเถาะ ก็ต้องเป็น สิมาเข้ากับฝ่ายนี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ยอมรับแม่นบ่ แล้วบัดนี้บังเอิญ บัดทีนี้เพิ่นก็ลืมโตลืมอำนาจเพิ่นแม่นบ่ บัดนี้ก็สบจังหวะนั้นก็เว้าถึงนำเนาะค่ะเนาะ เป็นนักบวช พระ นักบวชน่ะมาแม่นบ่ คนของก๊กนี่ล่ะก็อิหยังก็ล่ะ เคารพนักบวชน่ะนะ บัดทีนี้ซุนเซ็กลาวก็บ่ยอม ลาวแบบว่าจะแบบว่า เขาเอิ้นว่าลาวผ่านศึกมาหลายแล้ว ลาวบ่เชื่อแบบว่าสิ่งที่แบบว่ามองบ่เห็นตัวตนนะ นักบวชกับนักพรตก็คือว่าเป็นพระ ประมาณพระแล้วล่ะพี่น้องคะ ชาวบ้านก็นับถือ แม่ก็นับถือแม่นบ่ ลาวก็บ่นับถือ ลาวก็บอกให้จับเขาไปฆ่าน่ะนะ บัดทีนี้ก็เพราะ ก็บ้าน ก็แม่ก็เลย แม่ของซุนเซ็กนะ ก็เลยขอร้องไว้บ่ให้ฆ่านักบวชท่านนี้นะ เพราะว่าชาวบ้านนับถือนะ บัดลาวก็โมโหแม่นบ่ ลาวก็เลยโมโห หาโมโหให้ทุกคนนั่นล่ะ ลาวก็เลยไปเขาผู้เดียวน่ะพี่น้องคะ บัดนี้ก็มีคนมาทำร้ายลาวแม่นบ่ คนน่ะมาทำร้ายนั่นล่ะค่ะ ก็ว่าถึงว่าคนทำร้ายลาวเนาะ ลาวเอาธนูยิง ยิงลาวนะ ลาวไปผู้เดียว ยิง บัดนี้ธนูมันก็เป็นยาพิษแม่นบ่ นี่หมอก็มารักษาว่าให้อยู่ซื่อๆ บ่ให้คิดอิหยัง ประมาณน่ะ 100 มื้อก็ 3 เดือนนั่นล่ะพี่น้องคะ ประมาณนั่นล่ะ แบบคล้ายๆของไอ้กิวยี่นั่นล่ะ บัดทีนี้ลาวก็รักษาตัวเด้อ บัดทีนี้ก็บ่หาย จนว่าแม่นี่ไปอันหาอันนักพรตนั่นน่ะค่ะพี่น้องคะ มาเป่าเสกแล้วก็มาเอายันต์มาติดตามวังให้น่ะนะ บัดทีนี้ก็เลยหาย ก็เลยฟื้นขึ้นมา พอลาวเห็นวังอัน เห็นอิหยังล่ะเอิ้น เห็นอันยันต์น่ะนะ ลาวก็โมโหให้แม่ ลาวก็ไปดึงยันต์ออกมา แม่ก็ว่าบ่ให้เฮ็ด บ่ให้เฮ็ด ลาวก็บ่ฟังแม่นบ่ บัดทีนี้ลาวก็เลยบอกทหารให้ไปจับนักพรตมาแม่นบ่ จับนักพรตมา คล้ายๆแบบว่าลาวบ่อยากให้ชาวบ้านน่ะเชื่อถือนักพรตน่ะนะ บัดทีนี้นักพรตก็ แล้วพอจับมาฮอดเฮา ลาวแม่นบ่พี่น้องคะ ลาวก็มีดน่ะ อีดาบน่ะพี่น้องคะ แทง มีดอีดาบน่ะแทงตาย คือลาวบ่อยากให้คนเชื่อถือสิ่งงมงายน่ะนะ ลาวก็เลยเอาอีดาบแทงตาย พอนี้ พอนักพรตตายแม่นบ่พี่น้องคะ บัดนี้ลาวแบบคิดหนักหลายนะ อันแบบคล้ายๆแบบว่าดวงลาวก็สิเบิดพอดีแหละเนาะ พอลาวห้ามบ่ฟังนะ บัดนี้ก็สิลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ ลาวก็ป่วยบัดนี้ แล้วก็เลือดก็อักออกมาที่เลือดยาพิษนั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่ฮอด 100 มื้อนะ ลาวเป็นโมโหก่อนแม่นบ่ โมโหนั่นน่ะ บัดทีนี้ก็เลย โทรมหนักสิตายนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยสั่งเสียกับน้องกวนอูเอ้ยมันกวนอูพะนะน้องอันซุนกวนพี่น้องขาบัดนี้ก็สั่งเสียกับน้องไว้ตอนนั้นซุนกวนก็เด็กน้อยอยู่ประมาณเท่าใดปีวูประมาณ18ปีนี่ล่ะพี่น้องขาน้องก็น้อยๆอยู่วันพอ ก็เลยสั่งเสียน้องไว้รับตำแหน่งแทนนะบัดนี้เรื่องเป็นดองกับโจโฉน่ะการที่ว่าน้องคนกลางน่ะก็ไปแล้วบ่ได้เป็นดองแล้วแม่นบ่ไอ้ซุนกวนก็เลยรับตำแหน่งบัดนี้ซุนเซ็กก็เลยตายก่อนตายก็เลยสั่งเมียไว้สั่งเมียบอกว่าให้ไปบอกอันเมียของกิวยี่บอกให้กิวยี่ให้รับใช้น้องเจ้าของนะเพราะว่าเมียของกิวยี่กับอันเมียของท่านซุนเซ็กเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะกิวยี่กับท่านซุนเซ็กนี่เป็นเขยกันนะเป็นร่วมเขยนั่นล่ะบัดนี้ท่านกิวยี่เลยเข้ามาในเมืองแม่นบ่พี่น้องคะนั่นล่ะก็เลยเห็นกันบ่ได้มาเห็นใจได้เข้ามาไหว้ศพนั่นน่ะก็สั่งเสียไว้นะบัดนี้ก็เลยซุนกวนก็ได้รับตำแหน่งได้รับเป็นผู้นำต่อไปจังซี่นะบัดทีนี้ ก็เรื่องหยังบัดนี้สิเว้าต่อโอ้บัดทีนี้ก็เลย ซุนกวนเนี่ยก็เลยไปเขาเอิ้นอิหยังล่ะก็เลยไปเป็นพันธมิตรกับ ไอ้โจโฉค่ะพี่น้องคะแปลว่าอันบ่อยากสู้กับโจโฉนะแปลว่าสิบ่คือซุนเซ็กเพราะซุนเซ็กนี่แปลว่าบ่ยอมรับพันธมิตรอยากสู้เขาอยากไปเอาวังอยากไปเอาเขาเอิ้นว่าหยังล่ะอยากไปเอาฮ่องเต้น่ะนะพี่น้องคะนั่นล่ะแต่ว่าอันซุนกวนเราบ่เอาเราไปว่าขอเป็นพันธมิตรกับโจโฉตอนนี้ว่าถอสิบ่ขอรบกับโจโฉพักไว้พอเราขึ้นครองราชย์อันขึ้นนี่ยังล่ะของประเทศเรา หม่องเราอยู่น่ะเป็นหัวหน้าใหม่ๆแม่นบ่พี่น้องคะบัดนี้ทางอ้วนเสี้ยวบัดนี้ก็เลยสิมาตีโจโฉบัดนี้พี่น้องคะบัดนี้เนี่ยก็เลยแบบว่ายกทัพมาตีกับโจโฉแม่นบ่โจโฉก็เลย สู้กับอ้วนเสี้ยวบัดนี้พี่น้องคะเป็นว่าสู้กับอ้วนเสี้ยวแต่ว่าตอนนั้นคือว่าโจโฉบ่อยากตีดอกแต่ว่าอ้วนเสี้ยวเพิ่นมาแล้วก็ต้องตีเพราะโจโฉทหารหน่อยว่าตอนนี้วันต่อโจโฉคือทหารหน่อยทหารบ่หลายแต่ว่าอ้วนเสี้ยวทหารมี700,000วันต่อเอามาตีแม่นบ่พี่น้องคะบัดนี้พอมาฮอดแล้วแม่นบ่ สู้กันอยู่เดือนนึงวันต่อสู้กันอยู่เดือนนึงแต่ว่าโจโฉก็สิแพ้แล้วถ้าสมมุติว่าสู้ต่อไปอีกอาทิตย์นึงคือโจโฉแพ้พออยู่ได้เดือนนึงแล้วนะเฮ็ดจังไดจังไดก็โจโฉก็ พี่แพ้วันต่อตอนนี้วันต่อบาดทีนี้ โจโฉก็เลยแบบว่าเพิ่นมีทหารแบบเขาเอิ้นว่ามีอันนักปราชญ์ที่แบบว่าเก่งนะพี่น้องคะแต่อ้วนเสี้ยวเนี่ยบ่เก่งแบบว่าเขาแนะนำให้ไปตีให้ฟ้าวตีฟ้าวแตกให้ชนะจังซี่ ก็บ่ยอมอะนะก็บ่เฮ็ดตามเขาบอกแม่นบ่ถ้ายื้อเยื้องไว้จังซี่เนี่ยก็สิเป็นแพ้แม่นบ่พี่น้องคะนั่นล่ะเพราะเจ้าของรบบ่เป็นน่ะนะบัดทีนี้ก็ยื้อเยื้องได้เป็นปีบัดทีนี้พอทหารไปรบกับโจโฉก็บ่สู้บ่ชนะเขาแม่นบ่ถ้าทหารบ่ชนะก็มาด่าทหารแล้วก็ตีทหารแล้วก็จับทหารไปขังจังซี่นะพี่น้องคะทหารก็เลยเสียขวัญนั่นนะถ้าไปรบกับมารบ่อ้วนเสี้ยวก็สิบ่เว้ากับทหารดีนะเพิ่นเป็นคนแบบว่าเป็นเจ้านายบ่ดีนั่นล่ะบัดนี้นี่ก็เอาทหาร ไปขังไว้ตั้งหลายคนน่ะแพ้นั่นน่ะ บัดนี้ทางโจโฉก็เลย เสบียงก็เหลืออยู่ประมาณ 3 มื้อก็สิเบิดจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้บอกทางอ้วนเสี้ยวแม่นบ่ บัดทีนี้ก็เลย เขาเอิ้นอิหยังล่ะ กุนซือน่ะก็แนะนำ ลาวก็บ่ฟัง ลาวก็ด่าให้กุนซือแม่นบ่ กุนซือคนหนึ่งก็เลยเคียดให้ลาวแม่นบ่ เคียดให้ไอ้อ้วนเสี้ยวเนี่ย ก็เลยหนีไปหาโจโฉยามมื้อคืน เพราะลาวเป็นหมู่โจโฉแต่น้อยๆนะ หนีไปหาโจโฉแม่นบ่ บัดทีนี้ก็เลยไปขอไปเป็น อิหยังเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไปเป็นคนรับใช้ของโจโฉน่ะ โจโฉก็ต้อนรับทุกคนที่แบบว่ามาจากอ้วนเสี้ยวน่ะ โจโฉ เพราะว่าต้องต้อนรับ เพราะว่าโจโฉบ่มีเสบียงแล้วนะ ถ้าอยู่อีก 3 มื้อก็แพ้วันเถาะ เพราะว่าถ้าเสบียงของอ้วนเสี้ยวหลายนะ บัดทีนี้ก็เลยมาปรึกษากับคนที่แบบว่าเป็นหักหลังของอ้วนเสี้ยวนี่ล่ะ ไปปรึกษาว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ บัดทีนี้ท่านที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็เลยบอกโจโฉน่ะ ให้ไปตีเมืองนั่นเมืองนี่ แล้วก็ที่มันมีอาหารอยู่หั่นอยู่จั่งซี้นะ เพราะอ้วนเสี้ยวบ่มีภาษา เอาทหารคนขุนพลที่ไปรบแพ้นั่นน่ะ ไปขังไว้เบิดแล้วจั่งซี้นะ บัดทีนี้โจโฉก็เลยเฮ็ดตามพี่น้องคะ โจโฉก็เลยเฮ็ดตามเนาะ บัดทีนี้พอเฮ็ดตามเสร็จแล้วโจโฉก็เลยชนะค่ะพี่น้องคะ พอชนะเสร็จแล้วแม่นบ่ อ้วนเสี้ยวเนี่ยก็เลยพาทหาร 800 นาย 800 นายหนีข้ามน้ำไปบัดน่ะ จาก 700,000 จากทหาร 700,000 เหลือ 800 นาย ก็เลยหนีไปน่ะ บัดนี้โจโฉเลยชนะค่ะพี่น้องจ๋า โจโฉชนะเพราะว่าคนหักหลังอ้วนเสี้ยวหลายนะ เพราะว่าลาวเป็นหัวหน้าที่แบบว่าบ่ดี หัวหน้าเลวนั่นแหละพี่น้องคะ แล้วบัดทีนี้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ จดหมายแบบว่าหลายหลายที่แบบว่าทหารของโจโฉสิไปเป็น สิเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ สิไปเป็นฝ่ายของอ้วนเสี้ยวนี่หลายแม่นบ่ คือตอนนั้นทหารโจโฉเกือบแพ้แม่นบ่พี่น้องคะ แล้วบัดนี้ทหารก็เลยย้านนะ นายพลอิหยังหลายๆคนน่ะย้าน ก็เลยเขียนจดหมายไปติดต่ออ้วนเสี้ยวว่าสิไปเป็นพรรคเป็นพวกนำกันแม่นบ่ พอโจโฉชนะแม่นบ่ จดหมายนั่นก็กองจุ่มกึ่มอยู่แม่นบ่พี่น้องคะ แต่ว่าโจโฉบ่อ่าน แล้วก็ถ้าสมมุติอ่านก็สิฮู้ชื่อผู้ใดก็สิฆ่าแม่นบ่ โจโฉเลยแบบว่าบ่อยากรู้รับรู้ดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นคือว่าโจโฉสิแพ้อยู่แล้วแม่นบ่ ทหารเปลี่ยนใจไปฝ่ายของอ้วนเสี้ยว ลาวก็บ่ว่าบ่ถือ เพราะว่าขนาดตัวลาวเองลาวก็ยังบ่คิดว่าสิชนะนะพี่น้องคะ ลาวก็เลยบ่ถือสาลูกน้องแม่นบ่ ลาวก็เลยเผาจดหมายอันนั้น คือลาวบ่อ่านว่าเป็นผู้ใดนะ ลาวก็เลยเผา พอเผาเสร็จแล้วก็เลยได้ใจลูกน้องว่าโจโฉสิเป็นคนแบบว่าบ่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ บ่ถือบ่สาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ นั่นล่ะ ถ้าทหารรบแพ้มาลาวก็บ่ตีบ่ฆ่าบ่ด่านะ ลาวก็ให้กำลังใจจั่งซี้นะ ลาวก็ปลอบใจนะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคะ สำหรับโจโฉเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่ามีมุมมองว่าลาวเป็นคน ตอนนี้เป็นว่ามีมุมมองเป็นคนใจกว้าง แล้วก็บ่ถือยศถือเกียรติ ขนาดศัตรูเจ้าของมาเป็นนั่นสวามิภักดิ์กับเจ้าของแม่นบ่พี่น้องคะ แล้วขนาดลาวเป็นเกือบส่ำฮ่องเต้น่ะ ลาวก็ยังคุกเข่าน่ะ คุกเข่าไปแบบว่ายินดีต้อนรับเขาน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับอ้วนเสี้ยวเนี่ยเป็นเจ้านายที่บ่ดี เป็นเจ้านายที่ถือยศถือเกียรติเกินไป แล้วก็บ่ฟังกุนซือนะพี่น้องคะ ถ้าทหารไปรบแพ้มา หรือนายพลไปรบแพ้มาแล้วจับขังเบิดนะพี่น้องคะ นั่นล่ะ มันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เว้าต่อค่ะ เดี๋ยวจิสิกินต่อเด้อค่ะเด้อ กินซะก่อนนะพี่น้องค่ะ จั่งเว้าต่อ พักก่อนจักคราวก่อนค่ะ มันหิวนะ มันเห็นนะ มันก็อยาก แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ปลาหมึก หนวดปลาหมึก กุ้ง เฮ็ดเส้นยาวๆสิล่ะพี่น้องค่ะมันแซ่บดีเฮ็ดเส้นสั้นๆบ่แซ่บ มันบ่ได้ปุ่มใส่ปากกันนะเนาะ ลูกชิ้นปลาก็แซ่บพี่น้องค่ะ กินปลาก็แซ่บมาเด้อ หมคำใหญ่ๆนี่ล่ะ อันนี้แทนข้าวพี่น้อง กุ้ง แซ่บๆ พี่น้อง หนวดปลาหมึกไปใส่เบิดหรอมันน่ะ โอ้ นี่เด้ คือใส่หลายอยู่พี่น้องคะ กินเบิดแล้วบ่ ค่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้ โอ้ ฮอดโจโฉเนาะค่ะเนาะ ว่าโจโฉชนะอันอ้วนเสี้ยวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อ้วนเสี้ยวก็พาทหาร 800 นายหนีไปไอ้เมืองเจ้าของเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้เฮาก็มาเว้าต่อเลยค่ะพี่น้องคะ ว่าโจโฉชนะแล้วแม่นบ่ อ้วนเสี้ยวก็แพ้ไปแล้ว <coughs> บัดทีนี้เฮาก็มาเว้าถึงอันความว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ความพินาศของตระกูลอันอ้วนเสี้ยวนะคะพี่น้องคะ พออ้วนเสี้ยวไปฮอดบ้านเจ้าของแล้วแม่นบ่ ลาวก็เลยอกแตกตายนะพี่น้องจ๋า ลาวรับเจ้าของบ่ได้ว่าเจ้าของแพ้นั่นนะ ลาวก็เลยแบบว่าบ่แม่นตายย้อนทหารเด้ บัดทีนี้ ลาวตายย้อนเจ้าของเอง แบบว่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะ อกแตกตายน่ะ กะฮากเลือดออกน่ะพี่น้องคะ ตายย้อนอกแตกตายนั่นดอกพี่น้องคะ สำหรับอ้วนเสี้ยวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้กล่าวถึงลูกอ้วนเสี้ยว แบบว่าตระกูลเพิ่นพินาศ บัดพี่น้องคะ บัดทีนี้แบบว่าอ้วนเสี้ยวเพิ่นดูแลลูกบ่ดีนะ เพิ่นอบรมลูกบ่ดีแม่นบ่ ตอนที่มีชีวิตอยู่แม่นบ่ ลูกก็ทะเลาะกันแม่นบ่ บัดทีนี้ก็พอตายแล้วแม่นบ่ ก็เมาะแย่งอำนาจกันนะคะพี่น้องคะ พอแย่งอำนาจกันแล้วแม่นบ่ บัดนี้ลูกของคนหนึ่งน่ะ ลูกของอ้วนเสี้ยวผู้หนึ่งน่ะ ก็เลยไปขออาศัยโจโฉแม่นบ่ พอให้โจโฉมาปราบพี่น้องเจ้าของน่ะพี่น้องคะ แบบว่าบ่มีปัญญาจะปราบพี่น้องเจ้าของแม่นบ่ อันลูกน่ะ ลูกอ้วนเสี้ยวทะเลาะกันนั่นน่ะ ต่างคนก็ต่างอยากได้อำนาจแม่นบ่ คนหนึ่งก็เลยหักหลังอันพี่น้องเจ้าของนั่นล่ะ ก็เลยไปหาโจโฉแม่นบ่ ให้โจโฉเอาทัพเข้ามาปราบน่ะพี่น้องคะ บัดนี้โจโฉเอาทัพเข้ามาปราบแม่นบ่ พูดถึงว่าน่ะ ก็ชนะไปแล้วล่ะพี่น้องคะ มันก็เป็นลูกน้องของโจโฉแม่นบ่ พอเสร็จสรรพโจโฉก็ไว้ใจนะ ก็ให้ละอยู่เมืองนั้นต่อไปจั่งซี้นะ พอแล้วบ่พอคราวนะพี่น้องคะ ก็มาแบบว่ามาปราบโจโฉอีก บัดนี้โจโฉเลยจัดการว่า เว้าง่ายๆ ว่าฆ่าตระกูลอ้วนเสี้ยวตายเบิดนะพี่น้องคะ ฆ่าตระกูลอ้วนเสี้ยวตายเบิด ยังแต่ผู้หญิงนะพี่น้องคะ ยังแต่ทหารกับผู้หญิงนั่นล่ะ ยังแต่ภรรยานั่นล่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้ลูกของโจโฉก็เลยเข้ามาในวังแม่นบ่ วังของไอ้อ้วนเสี้ยวน่ะ เพราะลาวตายไปแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้ก็เลยมักกับภรรยาของอันอ้วนเสี้ยวนะ ภรรยาน้อยผู้หนึ่งน่ะ ก็เลยให้เป็นภรรยาของลูกโจโฉ ภรรยาหลวงของอันอ้วนเสี้ยวก็เลยมาเป็นภรรยาของอันโจโฉอีกนะพี่น้องคะ แบบว่าโจโฉเนี่ยเพิ่นสิมักตั้งแต่ไอ้ ภรรยาของนายทหาร ภรรยาของเจ้า คนแบบว่ามีอิทธิพลอีหยังซี้นะ เพิ่นจะเอาไว้เบิดนะพี่น้องคะ เพิ่นจะบ่ฆ่าผู้หญิง เพิ่นจะเอามาเป็นนั่นภรรยาเจ้าของเบิดนะ หลายๆคนนั่นนะ บัดทีนี้ลูกโจโฉก็เลยได้ครองเมืองของอันนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ไอ้ของอ้วนเสี้ยวเนี่ย ก็อยู่กับภรรยาเก่าไปเลยนะพี่น้องคะ เลยแบบว่าตระกูลอ้วนนะ ตระกูลอ้วนเสี้ยวนะ ก็จบลงแบบว่าเป็นแบบว่าแพ้พ่ายตายไปนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ คือว่าตระกูลเสี้ยวเนี่ย ตระกูลอ้วนเสี้ยวเนี่ยดับไปแล้ว บัดนี้ยังแต่โจโฉ บัดนี้โจโฉก็ใหญ่แม่นบ่พี่น้องคะ ใหญ่ บัดนี้ก็เดินทาง ก็สิเดินทางไปปราบต่ออีกนะ เพราะลาวได้หลายแล้วนะ ทางภาคเหนือลาวปราบเพียบไว้เบิดแล้วพี่น้องคะ บัดทีนี้สำหรับไอ้โจโฉกับอ้วนเสี้ยวเนาะค่ะเนาะ ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าลาวชนะนั่นล่ะ แล้วก็ลูกลาวก็ ลูกของอ้วนเสี้ยวก็ตายเบิดนั่นล่ะพี่น้องคะ แบบยังแต่แม่ญิง แล้วก็ยังแต่ไอ้ภรรยา แล้วก็โจโฉก็มาครองล่ะ ปกครองต่อไปเลยนะคะพี่น้องคะ ให้ลูกเต้าลาวมาปกครองเนาะ ลูกโจโฉก็หลายคนคือกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวกิจสิเว้าต่อบัดทีนี้ ต่อไปคลิปหน้าก็สิกล่าวถึงสามพี่น้องนั่นล่ะค่ะ คือว่าท่านเล่าปี่ แล้วก็จูล่ง แล้วก็เตียวหุน แล้วก็กวนอูเนาะพี่น้องคะ ที่สามพี่น้องมาพ้อกันน่ะ ว่าลาวสิไต่เต้าจั่งใด สิได้ใหญ่ สิได้มีอำนาจ สิได้ปราบ สิได้ต่อสู้กับโจโฉอีกนะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ได้ เดี๋ยวยายจิตสิเว้าต่อค่ะ จากอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับคลิปเนี่ยคือว่าอ้วนเสี้ยวตายจบไปแล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ขอลงจบลงเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะ แล้วกินต่อเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ